สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับนาตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนในส่วนของการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิคนไทยนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะ เห็นการปั๊มไลค์รูปแบบการกดไลค์แต่ไม่ใช่อีโมจินะครับวันนี้ก็จะมาสอนสอนของการกดไลค์อีโมจิกันนะครับก็สามารถเลือกอีโมจิในการปั๊มได้ตามนี้นะมีทั้งการอ่าสักครู่นะครับ มีทั้งการกด อีโมจิแบบนี้นะครับเป็นการกดรักกดห่วงใยครับกด ฮากดว้าวกดเศร้ากดโกรธก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับนะจะทำยังไงก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ดีแล้วก็มาที่ Facebook ของเราครับแล้วก็มาเลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊มนะครับผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันเนาะ แล้วก็โพสต์มาใหม่ครับยังไม่มีคนมากดไลค์นะครับแล้วก็คลิกไปที่เวลาตรงนี้ครับเพื่อเป็นการเอาลิงก์ในการปั๊มนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็มาดู ยู อาร์ แอล ข้างบนครับเรียกว่าลิงก์ข้างบนเนาะแล้วก็คัดลอกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็สังเกตเพื่อนๆด้วยว่าเปิดเป็นสาธารณะหรือเปล่าเนาะถ้าเปิดเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับเขียนเป็นรูปโลกแล้วก็เขียนว่าสาธารณะแบบนี้นะครับถึงจะปั๊มได้เท่านั้นเนาะถ้าปรับเป็นส่วนตัวแล้วว่าเพื่อนของเพื่อนเนี่ยมันจะปั๊มไม่ได้แล้วไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้คัดลอกเรียบร้อยก็เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัครสมาชิกกันก่อนนะใครที่ไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ วิธีสมัครก็ง่ายแสนง่ายครับมามาดูที่นี้แล้วก็หาคำว่าสมัครสมาชิกนะครับที่เข้ามาเพื่อนๆก็จะเจอกับชื่อใช้งานแล้วก็อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครที่ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับสองช่องนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ฉันได้อ่านข้อเงื่อนไข และข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติ๊กเนาะแล้วก็ใส่ชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านอีเมลรหัสผ่านสี่ขั้นตอนนะครับข้อมูลในการสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆมากรอกชื่อใช้งานแล้วก็อีเมลนะครับที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะ อ่ะตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วก็จะเจอกับหน้าต่างประมาณนี้แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับตรงนี้ก็เป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆครับมีทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลือกใช้งานครับมีทั้งตัว YouTube TikTok Instagram Facebook นะครับก็สามารถเลือกใช้งานที่ท่านผู้ชมต้องการปั๊มได้เลยนะครับส่วนบริการนั้นๆนะผมก็จะเลือกในส่วนของการถูกใจครับโพสต์คนไทย Facebook นะครับ ลงมาหาคำว่าถูกใจโพสต์คนไทยนะครับ มันก็อยู่กลางๆประมาณนี้ครับก็สามารถติ๊กตามผมได้เลยเนาะ คลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอคำว่าบริการครับก็คลิกคำว่าบริการอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการกดไลค์ครับก็สามารถเลือกอีโมจิได้ด้วยเป็นการกดไลค์ครับกดอีโมจิทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็สามารถเลือกอีโมจิที่ต้องการปั๊มได้ผมก็จะเลือกอีโมจิเป็นการกดรักแล้วกันครับหากเพื่อนๆต้องการอีโมจิเพิ่มเติมก็สามารถเลือกที่ถ้าพี่ต้องการปั๊มได้เลยผมก็จะเลือกเป็นการกดไลค์อีโมจิหัวใจตรงนี้ครับแล้วก็คำว่าลิงก์ครับแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้นะที่เราคัดลอกมานะครับ มาวางคำว่าลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปริมาณการปั๊มนะขั้นต่ำก็อยู่ที่ห้าสิบนะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อโฟนะครับ แล้วก็ปั๊มดูสักประมาณห้าสิบหลายแล้วกันครับเพื่อเป็นการยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ ตัวนี้ครับการอยู่ที่สามสิบห้าบาทครับก็ถือราคาถือว่าถูกมากๆครับตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เนาะ แล้วก็ตรวจเช็คครับยอดเงินว่าเพียงพอไหมครับตรวจสอบลิงก์เรียบร้อยว่าเปิดเป็นสถานะหรือเปล่านะมั่นใจเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอยอดขึ้นสักครู่ครับประมาณอยู่ที่ สี่ถึงห้า นาทีความเร็วนะก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ
When you get your next big idea,
ตัวนี้ก็เป็นบริการที่เราเลือกครับ Facebook ครับ
say sparkly ketchup,
ไลฟ์ฟู้ดอิมจิคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ
Grammarly's tone suggestions can help pitch it with confidence to get your team on board.
ก็เป็นลิงก์ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้แล้วก็เป็นค่าบริการนะตัวนี้ก็คือเหมือนไม่เสร็จของเราเองนะหรือว่าเพื่อนมาติดตามประวัติ
A project hiccup.
การสั่งซื้อที่ประวัติการซื้อครับด้านข วามือเอ้ยขอแบบด้านซ้ายมือครับของท่านผู้ชม
Good idea. With a more diplomatic approach, your request
เนาะ ก็คลิกคำว่าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อต่างๆครับก็สามารถมาดูรายละเอียดได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ครับหรือว่าค่าบริการเนาะขณะตอนนี้ก็เขียนว่ารอการก็คือรอระบบดำเนินการสักครู่ครับ เราก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูว่าลิงก์ที่เราใส่ไปเนี่ยตรงกันไหมนะก็สังเกตว่าตรงนี้ก็ลิงก์ตรงกันนะครับ รอรอยอดขึ้นสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ ไม่เกินประมาณ ห้า นาทียอดน่าจะขึ้นเรียบร้อยครับก็สามารถกด refresh ดูหน้าได้เรื่อยครับปุ๊บ แล้วรอรอยอดขึ้นแล้วก็มาสอนใช้งานตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตรงนี้การใช้งานครับก็กดคำว่าการเติมเงินตรงนี้ครับตั้งก็จะเป็นช่องทางการใช้เงินครับผ่านตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นั่นเองก็จะมีช่องทางให้เลือกอยู่สี่ช่องทางด้วยกันนะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ True Money Wallet นะครับ หรือว่า Ang Pao Wallet นะหรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตครับก็มีสี่ช่องทางทั้งหมดให้เลือกเนาะท่านผู้ชมที่สะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมทั้งหมดกับตัวเว็บไซต์นะครับ สังเกตว่าตัวนี้ก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาเรียบร้อยครับว่ามีการ มากดไลค์นะครับนะ อันนี้ก็เป็นการกดไลค์ทั้งหมดนะครับเป็นอิโมจิไลค์ทั้งหมดเลยเนาะตัวนี้ก็ปาไปห้าสิบไลค์ครับก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองไลค์ก็แถมอยู่ที่ประมาณสองไลค์นะครับเนาะ ตัวนี้ก็สามารถเช็คเข้าดูได้ว่าเป็น account คนไทยแท้มีตัวตนจริงครับตัวนี้ก็ลง story ปกติเนาะ แล้วก็เป็นคนไทยที่ เล่นเฟซอัปเดตเฟซอยู่ปกติครับมีตัวตนทั้งหมดนะครับก็ช่วยในเรื่องของการเปิดการมองเห็นได้ดีนะใครที่เอาไปขายของครับหรือว่าเป็นการปั๊มร้านในแฟนเพจเนาะก็สามารถเอาตัวนี้เพื่อเป็น ตัวเพิ่มความน่าเชื่อถือแล้วว่าเป็นการ เพิ่ม เปิดการมองเห็นให้กับตัว Facebook ได้เลยครับผมก็แนะนำเป็นวิธีนี้แล้วกันนะครับที่ขายของแล้วว่าทำการตลาดออนไลน์ใน Facebook อยู่ครับก็แนะนำกันนะครับเนาะก็สามารถเลือกอิโมจิได้ด้วยครับก็ถือว่าดีแล้วก็อย่าปั๊มไลค์ธรรมดาก็สามารถทำได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ยอดไลค์ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับก็ใครที่จะใช้งานตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เนาะทำแบบนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description นะผมก็จะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะก็สามารถลองสมัครสมาชิกกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม